มากินจักรแลมากินจักรแลเลย มากินจักรแลก็มากินจักรแลสิ
นกมันขี้ใส่รถพี่โหดร้ายมาก
โอ้แบบใหญ่มากอะ
อะไรนะ
นกขี้ใส่รถอะ
นกอะค่ะนก
โหดร้ายมาก
ใช่นกหรือเปล่า
เนี่ยกองเนี่ย
ก็ต้องเป็นนกเลยเป็นตัวอะไร
นก
ไม่มันอาจจะเป็นแบบว่าแบบตัวใหญ่
ตัว ใหญ่อะนกตัวใหญ่นกกระยางนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นกแหละ
เออนกกระยางอะไรเงี้ยโถ
นกกินหอยแบบใหญ่ อ๋อใช่
ใส่คันไหน
ตั้งแต่สุพรรณ รถสีดำ
วอลโว่อะ
ทำไมพ่อไม่รู้สึกพ่อขับมา
มันจอด
ใหญ่มากอะ
อยู่ด้านข้าง
มันอยู่
เหรอ
ด้านคนขับไอ้ด้านแม่ด้านคนนั่ง
ใหญ่มากใหญ่แบบ
ได้คน
ข้างหลัง
ใหญ่แบบประมาณมือนะ
นั่ง
เอาแล้วมันแล้วตอนไหนวะ
ก็ตอน
พ่อไม่เห็นเห็นเลย
ก็ตอนที่แม่ไปถอยรถมันก็เห็นมันอยู่ละ
อ๋อเหรอ
ให้คุณปู่ดมค่ะ
จริงดิ
เขาดมบ้างได้ไหม
จะทำยาดมแสนดีขายดีกว่า คุณยายแสนดีอ๋อให้ดมโอเคค่ะ
มาดมมาดม
อืม
เราไปฝากพี่เจนนี่ขาย
เออ
ทำไมอ่ะ
ไปขายกับพี่เจนนี่ไงไลฟ์ไปเมื่อคืนหนูก็ดูค่ะ
โอ้เจนนี่ก็ไลฟ์ 20 ล้านขายของ
สนุก
แล้ว
แล้ว 80 ล้านไม่ใช่ 20 80 ล้าน
<laughs> เมื่อ 80 ค่ะเมื่อคืน
บาทเนี่ยนะ ว้าว
<laughs>
เขาเป็นแบบรับไลฟ์อ๋อ
อ่า why
ตึง ตึง
<laughs> โอ้3,000คนสวัสดีค่ะ
ขอดมหน่อยดิ
ขอดมหน่อยค่ะ
ไม่สนใจอันนั้นใส่กองไป
โอเค เก่งมาก นี่คือบิดตัวนี่คือ
เอาทำไมอาขานี่คือมันดึงมันไม่ออกเหรอ
ดีใจดีใจ
ดีใจว้าว เก่งมากเรียกใส่กล่องเอาออกมาดิออกมา
เอาใส่ถุงบ้าง เอาใส่ถุงบ้างคุณปู่
เนี่ย
กล่องเต็มแล้วโอ้เก่งมากต่อได้ด้วย
โอ้โหต่อได้ด้วยนะ
ทำได้ไงอ่ะ
เก่ง อืมทำได้ไงคะ
เอาไปใส่แล้ว
ทำได้ไง
อันนี้นี่
ทำไมคุณปู่
ก็ยังงงตัวเองอยู่ทำได้ไง
งงอยู่ฮะทำได้ไงวะ โอ้
อืม
ทำไมมันอยู่ใช่ไหม
เก่งมาก
เก่งมาก แต่เดแต่เดเดแต่เดเด
นี่มันเด็กจีเนียสหรือเปล่า
แต่เดเดแต่เดเด
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ชอบแลบลิ้น
ทำระบิน
แผ่นดินใช่ไหม
อันดี
สวัสดี
แต่ดีเอาไปใส่ให้คุณปู่นู่น
อันนี้เอาใหม่ได้ไหม อันนี้ขออีกทีนึงขอทำใหม่
เช็ดมือเช็ดมือ
อือหือลอกได้
ลอกได้ด้วยนะ
นะเขาออก
ลอกเอง
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาออกมาหมด
ดูดิมันติดมือไหมลูก
น่าน่าน่า
เหนียว ยังมีอยู่ไหมคะ
หมดแล้ว
อืม แต่เขาลอกเอง
มันหมดแล้วค่ะ ย่าปิด
เมื่อกี้มันติดอย่างเงี้ยแต่เขาลอก เนี่ย
นี่
ดูคุณยายนั่งนะเดี๋ยวดูคุณยายนั่งนะ
2 ทุ่มเหมือนเดิม ตีแบต
อืม
ติดแบตค่ะวันนี้
เหมือนเดิม 2 ทุ่ม
อือฮึ
คุณยายนั่งดีๆหน่อยค่ะ เอาให้คุณปู่นะ
เอาเสียงนี้เหรอ
<laughs> มันเหนียว มันเหนียวมือใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวท่านั่ง <laughs> ก็นั่งแบบนี้แล้วมันพุ่งไปข้างหน้าไวดีอะ
เฮ้ยแต่นี่
เอาเท้าไปข้างไถ
แต่นี่ นี่ นี่
อะไรคะ
ตั้งได้ด้วยพ่อดูสิมันตั้งได้นะ
พ่อดูสิ
พอตั้ง
ไหน เนี่ยเหรอ
เฮ้ยนี่ฉันนี่ดู
เนี่ยเหรอ
เห็นไหมล่ะ
เขาตั้งเอง
โอ้โห หอม
มานี้ใส่นี้
ไม่ถูก
มาครับหรืออีกแล้ว หรืออีกแล้วมา
เดี๋ยวหนูจะลองทำดูว่ามันทำไง
เหมือนเด็กญี่ปุ่นเหรอเด็กญี่ปุ่นอันยองอาเซโยไม่ใช่ ญี่ปุ่นอะไร <laughs> ผิดประเทศ
อยู่ข้างๆ
อยู่ข้างๆโอ้ยโยกไซมา
เกือบถึงแล้วอีกนิดนึง
เออ
เน
อันนั้นก็
เออใช่
คอนบังวา
อันนั้นก็ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น คอนนิจิวะ <laughs>
เอาเชือกมาผูกสิ
เฮ้ยมันขำแล้วมันติดมือมาเฮ้ย
เขาบอกพี่บอกแสนดีเนื้อแน่นมากค่ะ
เนี่ย
แน่นแต่แก้มค่ะ
แน่นแต่แกมแสนดีเป็นเด็กจิ๋วเป็นเด็กมีไซมินิ <laughs> นะขอบคุณค่ะ
มา แสน แล้ว
แล้วให้คุณปู่แล้ว
เอาใส่ในนี้
โอ้โหรุนแรงมาก
เอามาใส่ในนี้
ให้คุณปู่ดมได้ไหม
เออใส่ในนี้ขอบคุณมาก
มันที่มาผูกอีกอะ
อืม
ทำไม
ได้ค่ะ <coughs> ชุดสวย
อุ้ยตายแล้ววันนี้นั่งพับเพียบอ่ะ
นะ
นี่ไงเขาเพียบเพียบอยู่เห็นไหม
อ
เนี่ย
ื ม
ไอ้นู่นขาที่ไปนู่นเลยอ่ะแม่ดูดิเห็นไหมนี่
ค่ะ นั่งพับเพียบเรียบร้อย
นี่เห็นไหมเขาเพียบ เห็นป่ะ
<laughs> จ้าจ้าด้วย จ้าจ้าจ้า
เนี่ยเนี่ยพนมมือ ขอลง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
หมอหมอทอ
<laughs> โอ้รักโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห
สูตรด้วยนะ โอ้โห อันนี้จะเล่นยังไงคุณปู่ไม่ว่าเลย มีเพิ่ม
มันจะเอาไหนเนี่ยเหรอโอ้ยอ้าว
เอ้าคุณปู่เจ็บ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษคุณปู่แล้วรักกันนะ ไม่ไม่ <laughs> เอ้า อ๋อให้ดมให้ดม
ให้นาฬิกาดม
อ้าว
ให้นาฬิกาดมเหรอ
แสนดี แสนดีร้องเพลงให้คุณปู่ฟังแล้ว
อ่ะ
เออเพลงเร็วอันนี้เออร้องเพลงเร็ว
<laughs> คุณปู่ก็ร้องได้ครับทำไมปู่ร้องได้
ขออีกเพลงได้ไหม ขออีกเพลง
โอ้
ลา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 
ขอเพลงใหม่
เอามาเอาอันนั้นมา
อ๋อ อ้าวพบกับซิงเกิลที่สอง
จบแล้วเหรอ จบแล้ว
เก่งมา
เย้
ก
เยี่ยมยอด
หมดมือ
จะเล่นอะไรอ่ะจะเล่นอะไร
มองมองของต่อไปละ
มองอะไรได้อีกอะ
ทิชชู่
หลอดนี่เหรอ
ทิชชู่
หลอดนี่วะ
อ๋อหลอดเหรอโอ้หลอด
อ่ะแตกนะลูก
หลอดวิทยาศาสตร์
แตกนะ
cannot นะ
ทำให้แซนดี้ก็จะร้องเป็นเพลงซิงเกิลที่สาม
เออ
บอกปุ๊บร้องปั๊บ
แว่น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  แว่นแว่นมันแมวน้องแมว
ก็บอกให้มันย่าเก็บไป
หน้าเหมือนคุณย่าบอกนะมัน ว้าว
ไม่เอาละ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 พอละเบื่อเหนื่อย
ไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้คุณย่าเอาอะไรมาผูก
เหนื่อย
ริบบิ้น
ไหน
นี่สวยข้างหลัง
อันนี้ได้อันนี้ได้ เขย่านะ
ดึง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 
คุณปู่หลงไหมหลงสิ
หลง
หลงสิยิ่งจะพูดได้ยิ่งหลงเลยใช่ไหม
วันนี้ขยับกับพ่อนี่
คุณปู่แกล้งไหมคะ
เย่เย่เย่
แกล้งที่ไหนนะปู่ไม่แกล้งเลยปู่ไม่เคยแกล้งเลย
เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ เย่เย่เย่
ปู่ไม่เคยแกล้งเลย
หรือว่าพ่อเขย่าแล้วแสนดีร้องเพลง
หลานนี่มันหอมที่สุดเลย อยากดมยาเลยดมยาหน่อยเถอะ
เอ้าให้คุณปู่หยุดดมหน่อยค่ะ
ขอกิน ดมยาหน่อยเร็ว ดมเออเอามาเคาะกันเอาไปเอา ไม่เอาไม่เอาเอาที่ยาดมมา
อย่าดมสิคะอย่าดม
อ่ะ
เอายาดมมาที่เอายาดมให้ปู่ดม
เอาให้คุณปู่ดมดมยา
เอา
วันนี้ วันนี้เรา
แล้วหนูเล่นอันนี้ได้ไม่ได้เลย
จะไม่
หนู
เราจะไม่ทำตามที่คุณสั่ง
ซาลาเปาล่ะพระเจ้าซาลาเปา
ตึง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  ตึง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  ตึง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 
เฮ้ย
ตึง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 
ขอดมบ้าง ขอดมหน่อย
หงไทยต้องเข้าแล้วเนี่ย หงไทยต้องเข้าแล้วมั้ง
โซฟาส่วนตัวใช่เพราะว่าพอดีเลยอะลงล็อกเลยอะ
มันมีเก้าอี้
นั่งสบายใช่ค่ะ พอดีตัว
ตึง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  ไปทำไม มันจะไปเล่นกับพี่ๆก็ไม่ได้พี่เขาเบื่อหนูแล้ว
เหมือนพ่อมาก
เนี่ยพี่หมาเนี่ยเขาเบื่อหนูแล้วกะทิเขาเบื่อหนูแล้ว
กะทิ ทักทายกันยังทักทายเธอ
เดินนะเดินนะเดินนะ อ้าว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 ไม่ได้หรอก
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยทำไมพ่อทำอะไรเนี่ยพ่อทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอาจะขาดแสนดีได้ยังไงเล่า <laughs> อ้าว พีเตอร์ พ่อ กอดพีเตอร์แล้ว จะมาหาแสนดี เอ้ยจะมาหากะทิเหรอ เอาแล้ว
ไปก่อนแล้วกะทิรู้ล่วงหน้ามาแล้ว มาแล้วฉันไปดีกว่า
เนี่ย
กะทิบอกฉันไปดีกว่า
ลูกรักอันดับหนึ่งกับหลานรักอันดับหนึ่ง จะอยู่ทำเดียวกันไม่ได้ ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ อย่าไปแย่งกับพี่ทิไม่ได้
แล้วแสนดีชอบแกล้งใส่กะทิ
ใช่ กะทิก็ชอบไล่กะทิ
ตอนแรกมัน ตัวฟูฟูขาวๆไงอยากจับ
เขานึกว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ไหม อ๋อ
ว่าเป็นตัวนี้เหมือนตัวนี้ใช่ไหมอ่ะ
อือใช่ค่ะ โอเค <laughs> พี่จะกินข้าวละค่ะพี่จะกินข้าวแล้วนะ
ยิงข้าว
พี่กินข้าวแล้วนะคะ
ดูดิ ดูดิดูดิดูดิ ดูดิเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูย่าก็ให้ นะเดี๋ยวย่าก็จะให้แครอทนะเห็นไหมเนี่ย ดูสิ
รักแสนดีขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆโหให้หัวใจมาเยอะมาก <gasps> ว้าวจ้าจ้า
ตรงนี้เหรอ
พี่บอกว่าชี้นิ้วให้ดูหน่อยนี่ไงชี้อยู่
คือ
<laughs> พี่บอกว่าอยากเห็นนิ้วแสนดี ชอบ ชอบแสนดีชี้นิ้ว
แต่ก่อนนะแรกๆกันเลยนะเขาลงกันเนี่ยขาตรงขาค่อนข้างตรงเลยนะ ตอนนี้ขาย่อให้เลย ตอนนี้ขาย่ออย่างนี้เลย
มา
ตัวยืดค่ะตัวยืด
เร็ว มาเร็ว มาเลย มาเล
สวัสดีค่ะ
ยขมอม
อันนี้จะเดินไปไหนคะเดินไปไหน ไปแล้วไปไหนก็ได้โตแล้ว
เนี่ยตอนนี้ขาดูดีไหมขางอเยอะ ไอ้นั่นบอกว่า เดี๋ยว
ชี้อยู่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 
เขาแจ้งเรื่องยา
โอ้ยโอ้ยโอเค
เขาทำประมาณอาทิตย์หน้า
เอา <coughs> โอเคโอเคโอเค
เร็วนะ ถ้าทำ3 วันเสร็จบอก
อื ม
เดี๋ยว
โอเค
อืม
เอ้ยเสียง
เอายาเท่าไหร่รู้ป่ะ
อ้าว อือ
เขาเอาเท่าไหร่รู้ป่ะ กี่คิวด้วย
ยาก
อืมโอ้ยพอแล้ว
สั่งเลย เขาบอกสั่ง
อืม
ถ้าพี่สั่งได้ก็โอเค ถ้าไม่มีเขาก็
เฮ้ย อืม
เดี๋ยวไปฉีดกัน
happy เหรอคะ happy เหรอคะ ค่อยๆค่อยๆ โอ้ยซิ่งซิ่ง มีสไลด์ด้วยนะ <laughs> ดิฟ สันดี สันดีมานี่เร็ว
บะบะบะตอนนี้อยู่นู้นก่อนได้ไหมลูก
มาเร็วมาเร็วมานี่มา มานี่มา มานี่มา
นี่อยู่นั้นก่อนได้ไหม อ่ะมันมองงั้นอ่ะ มองแบบ
<laughs> โอเคเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะพี่ๆเพราะว่า แบตจะหมด